พุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมแพร่จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีบรมจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงของ Boon News ค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตาม Boon News ได้หลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาค่ะ รวมไปถึงจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับกฐินทานประจำปีนะคะ ที่จัดขึ้นในทุกๆวัดทั้งภายในและต่างประเทศ ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทุกย่างก้าวของนักสร้างบารมีที่อัญเชิญผ้ากฐินในวันนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสง่างาม ทุกท่านล้วนเห็นความสำคัญของการทอดกฐิน ซึ่งเป็นมหากาลทาน หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมมหาทานบารมี เป็นเสบียงบุญ อันจะแปลเปลี่ยนเป็นโลกิยทรัพย์ นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองทั้งในภพชาตินี้ และจะแปลเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ ติดตัวไปในภพเบื้องหน้าโดยปีนี้ผู้มีบุญทุกท่านได้มาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ที่จัดขึ้นณวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาอย่างเนืองแน่น ในส่วนของพิธีกรรมทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ มีกัลยาณมิตรสุจัญญาเพชรลาภิรัตน์ และกัลยาณมิตรจิตติมามานะชัยรัตน์เป็นประธาน นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน เป็นภาษาบาลีและภาษาไทยก่อนที่คณะประธานกฐินสามัคคี นำโดยกัลยาณมิตรสุจัญญา กัลยาณมิตรวริษาเพชราภิรัตน์ กัลยาณมิตรจิตติมา กัลยาณมิตรสุยานีมานะชัยรักษ์ จะได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ตัวแทนคณะสงฆ์ โดยมีพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกกล่าวพเดียงสงฆ์ และทางด้านพระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก กล่าวอัปปโลกกฐิน โดยผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ คณะสงฆ์พิจารณาเห็นสมควรแก่พระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก
พิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูสังฆรักษ์
เป็นผู้รับผ้ากฐิน
รังสฤษ
สำหรับประเพณีการทอดกฐิน ถือเป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่ดีงาม เพราะก่อให้เกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่พุทธบริษัท ด้วยว่าพุทธศาสนิกชนจะได้มาร่วมแรงร่วมใจสร้างบุญสร้างกุศล
ในครอบครัวจนกระทั่งในโลกก็ตามที บุญมันหย่อนกันมากแล้ว
และได้ร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม
ต้องรีบแก้ไข
รักษาศาสนวัตถุและศาสนสถานให้รุ่งเรืองงดงาม
ถ้าไม่รีบแก้ไขแล้วก็
นับเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบไป
อ้าว ตั้งใจ บุญบันเทิง
บุญกฐินเป็นบุญกาลทานนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่พวกเราพุทธบริษัทสี่รอคอยนะคะ วัดก็รอคอย แล้วก็พวกเราก็รอคอยนะคะ เพราะว่าบุญกฐินนี้เป็นบุญเป็นเส้นเลือดใหญ่ของวัดนะคะ ที่พวกเราจะต้องมาช่วยกันทนุบำรุงนะคะ พระพุทธศาสนานะคะ ไม่ให้พระพุทธศาสนาของเราต้องสูญหายนะคะ เราอย่าลืมเราต้องมาช่วยกันนะคะ แล้วก็สามัคคีกันช่วยวัดใกล้บ้านด้วยนะคะ แล้วทุกครั้งที่ทำบุญกฐินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็จะสังเกตได้เลยว่ามีอานิสงส์แล้วก็มีอานุภาพมากนะคะ มั่นใจมากเลยค่ะในบุญทุกๆบุญเลยและโดยเฉพาะบุญกฐินก็อยากให้ครอบครัวทุกคนมาพร้อมหน้ากันนะคะ ก็ปีนี้ได้มาครบเลยน้องสาว คุณแม่สามีมาเนี่ยก็ดีใจมากนะคะพอดีคุณพ่อคุณแม่ตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าเราก็อุทิศบุญให้ท่านแน่นอนค่ะ ทุกคนเนี่ยใจเนี่ยเต็มเปี่ยมเต็มร้อยมาทำบุญกันอย่าง เต็มที่เต็มกำลังค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าทุกคนมีความปลื้มปิติกันมากในการที่มาเจอกันในวันนี้แล้วก็มาร่วมบุญมหากาลทานในครั้งนี้นะคะ
เมื่อถึงเวลาที่บุญกฐินมาถึงเนี่ยดิฉันจะเป็นคนที่ตั้งใจว่าเมื่อไหร่ได้ยินข่าวว่าที่ไหนมีบุญกฐินเนี่ยดิฉันก็จะทำทุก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 บุญทุกๆวัดนะคะที่ดิฉันได้ยินว่าเป็นบุญกฐินดิฉันรู้ว่าในภาวะเศรษฐกิจที่ลำบากแล้วก็ฝืดเคืองเนี่ย เป็นภาวะที่ใครๆก็พยายามอยากจะประหยัดเงินในในในกระเป๋าตัวเองแต่ดิฉันคิดว่าการเอาเงินที่เราตัดตนีเราทำมาหากินมาได้ด้วยความยากลำบากแล้วเราตัดตนีน่ะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยมาจัดสรรแล้วก็แบ่งมาทำบุญกฐินเนี่ยก็ได้ถือว่าเราได้ต่ออายุพระพุทธศาสนาปัจจัยที่เราได้ทำบุญใบนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับ ทุกวัดแล้วเราก็จะภาคภูมิใจค่ะว่าเราไม่เคยได้ตกบุญนี้เลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือการเดินทางไกลในวัฏสงสารเนี่ยเราจะต้องมีบุญที่ติดตัวเป็นเสบียงของเราไปแล้วก็บุญกฐินเป็นบุญที่ใหญ่มากมีอานิสงส์มากเราก็ควรจะต้องได้สร้างบุญนี้ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่ว่าการที่เราทำครั้งนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งใน ความภาคภูมิใจที่เราได้เป็นคนหนึ่งที่เราได้ต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยาวไกลออกไปอีกค่ะดิฉันก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะเมื่อท่านมีโอกาสได้ยินเรื่องบุญกฐินก็ขอให้ท่านเนี่ย ตัดตัดตนีนะคะแล้วก็ได้ร่วมกัน สร้างบุญครั้งนี้ให้เป็นบุญที่ติดตัวท่านไปแล้วก็เป็นผลอานิสงส์ที่ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สืบอายุพุทธศาสนาได้ยาวนานที่สุดเท่าที่เราจะช่วยพระพุทธศาสนาได้ค่ะ
และทางด้านศูนย์ปฏิบัติธรรมแพร่จังหวัดแพร่ค่ะ ก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีขึ้นเช่นกัน เรื่องราวจะน่าปลื้มปิติแค่ไหนไปติดตามได้ในช่วงของขยายข่าวบุญค่ะ การทำบุญทอดกฐินสามัคคีนั้นมีพลานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่ ผู้ที่ได้ทำบุญจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ส่วนผู้ที่ได้รับกฐินคือพระสงฆ์ก็ได้อาศัยปัจจัยสี่จากกองกฐินเป็นเครื่องดำรงชีพ เพื่อปฏิบัติธรรมและเผยแผ่ธรรมะแก่ชาวโลกสืบไป ซึ่งวันนี้เราได้นำภาพบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนผู้มั่นคงในการสร้างมหาทานบารมีในพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแพร่ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาให้ทุกท่านได้รับชม พร้อมทั้งได้อนุโมทนากับคณะประธานเอกกฐินสามัคคีในปีนี้ นำโดยกัลยาณมิตรกรวรรณ กัลยาณมิตรทาคามิสึ มากิ ฟูคิ มิสึกิ ริวกิ ทามุระ กัลยาณมิตรธนพร วังน้อยร่วมด้วยคณะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ได้แก่ กัลยาณมิตรพรทิพย์คงอ่อนและครอบครัว บริษัทเป็นหนึ่งดีไซน์แอนด์มัลติซัพพลายจำกัด และกัลยาณมิตรรัฐพิมพ์ กัลยาณมิตรแอปจอนแมทสัน โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาอนันตชัย ทิตชโย เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม นอกจากภาพงานบุญอันน่าปลื้มปิติใจแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานในวันนี้ คือความในใจของคณะประธานเอกกฐินสามัคคี และมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ที่นับได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ได้ร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ตามหลักคำสอนของครูบาอาจารย์
การที่ได้มาเป็นประธานกฐินในครั้งที่สองเนี่ยค่ะ ก็มีความตั้งใจว่า คือเราอยากเป็นประธานกฐินต่อต่อต่อไปเหมือนคนที่ก้าวขึ้นไปแล้วอ่ะจะไม่ก้าวลงมาอีกอะค่ะ เหมือนตัวเองอ่ะเข้าวัดปีห้าสี่ตอนนั้นยังไม่เข้าใจเรื่องอานิสงส์ผลบุญหรือว่าพิธีกรรมทางศาสนามากแต่เมื่อ วันหนึ่งเข้าวัดปีที่สี่อะค่ะก็เริ่มรู้สึกว่าเราต้องได้เดินกฐินของวัดพระธรรมกายเงี้ยค่ะแล้วก็พอหลังจากได้เดินกฐินเราก็จะสร้างเป้าให้มากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นทุกปีอะค่ะ เป้าเราจะขยับขึ้นขยับขึ้นเพราะตัวเราเองอะไม่ได้มองคนอื่นแต่เรามองที่ตัวเราแล้วเราก็ พยายามที่จะพัฒนาตัวเราในการสั่งสมบุญให้มากขึ้นแต่การทำบุญนะคะ มันไม่ใช่แค่ทำทานอย่างเดียวนะคะมันต้องรักษาศีลเจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระค่ะถ้าเราครบทั้งสามอย่างอะค่ะอานิสงส์ของบุญอะมันจะกลับมาอย่าง เหมือนกลับมาได้เร็วมากขึ้นเราสะสมบุญด้วยความสุข อานิสงส์อะมันมาของมันอยู่แล้วในเมื่อเราทำของมันอยู่ทุกปีอะค่ะเราก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะเราไม่เจอความลำบากแล้วนะตอนนี้ค่ะ ชาตินี้ถ้าไม่ได้เจอหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไม่ได้เจอวัดพระธรรมกายก็ยังไม่รู้ว่าความสุขความสบายจะได้มาแบบไหนความสำเร็จจะได้มาอย่างไหนค่ะเพราะอย่างตอนนี้เรารู้แล้วว่า ความสุขความสำเร็จในชีวิตอะมันมากับบุญค่ะ
วันนี้ทำบุญกฐิน ครั้งที่สองปีที่สองแล้วก็จะเป็น พระตังกฐินด้วยแล้วก็จะ คือมันก็ปีที่แล้วก็เพิ่มปีนี้ก็เพิ่มเหมือนกัน แล้วก็จะเพิ่มมากกว่าปีที่แล้วแหละครับ และ มันคือที่มันแบบทำบุญกฐิน แล้วก็จะเวลาทำบุญก็มีความสุขเราก็จะได้เป็น special เป็นเหมือนกับพิเศษอะไรอย่างนี้แหละครับแล้วก็จะคือมันทำบุญ คืออะไรผมก็เคยคิดเหมือนกันแต่มันก็คือเป็น ทำบุญคือที่มันได้เป็น special มันเป็นพิเศษนะก็มันแบบมันหัวใจก็มันสมองก็ ทั้งตัวเป็น happy นะครับผมอันนี้ก็คือ ทุกท่านต้นชวนที่มันแบบทำบุญทำบุญด้วยกันแล้วก็จะทำบุญเล็กๆน้อยๆเยอะๆใหญ่ๆยังไงก็ได้ต้องทำบุญด้วยนะครับ
เป็นผู้นำบุญของจังหวัดแพร่ แล้วก็ได้มาร่วมบุญ แล้วก็สร้างบารมีกับพระอาจารย์พระมหาอนันตชัยนะที่ศูนย์ปลื้มนะได้ดูแลเรื่องน้ำเรื่องไฟ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะ ก็จะพาบริวารลูกน้องนะมาช่วยงานพุทธศาสนานะ ก็มีความยินดีแล้วก็งานกฐินได้เตรียมงานกฐินกันมารู้สึกปลาบปลื้มและยินดีนะเห็นเจ้าภาพนะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาผ่องใสนะญาติโยมที่มาร่วมบุญมาร่วมงานนะทุกท่านก็มีความอิ่มเอิบอิ่มบุญนะ ยินดีพึงพอใจนะในการที่เราจะได้ เตรียมงานไว้ให้เตรียมสถานที่ไว้ให้นะ แล้วก็ทุกคนได้บุญนะพระอาจารย์ก็ได้ให้โอวาทนะ แล้วก็ทุกคนปลื้มปิตินะปีหน้า ก็คุยกันไว้ว่าจะมากันทุกๆปีนะให้สัญญาก็ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพ แล้วก็พระพี่น้องนะสาธุชนทั้งหลายนะที่มาร่วมบุญครั้งนี้
ค่ะวันนี้ก็ปลื้มนะปลื้มที่สาธุชนทุกท่านนะคะร่วมแรงร่วมใจกันไม่ว่าจะเป็นการออก โรงครัวมหาทานบารมีนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าฝนมันจะตกปรอยๆนะคะแต่ก็ ไม่เป็นอุปสรรคกับชาวพุทธ แล้วก็ชาวจังหวัดแพร่แล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ที่ได้มาร่วมงานกฐินในวันนี้นะคะพวกเรา ชาวพุทธเนี่ยค่ะก็มองเห็นแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญ ใน วันกฐินวันทอดกฐินที่หนึ่งปีมีครั้งเดียวมันทำให้เราคิดว่าชาวพุทธของเรานะคะอย่างน้อยนะคะถึงแม้มันจะมีอุปสรรคอะไรหรือว่า มีสาเหตุอะไรเหมือนกับตอนนี้ที่ว่ามันมีโรคมีโควิดแต่ก็ทำให้ชาวพุทธของเรานะคะช่วยกันสืบสานอายุพระพุทธศาสนา มันมองให้เห็นว่าเรายังเป็นปึกแผ่นเรายังเข้มแข็ง มันเป็นพลังอย่างหนึ่ง
ภาพงานบุญที่เกิดขึ้นในวันนี้ เราได้เห็นถึงหัวใจของยอดนักสร้างบารมี ที่ตระหนักและให้ความสำคัญกับงานบุญทอดกฐิน ซึ่งเป็นมหากาลทาน หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว แม้สภาพเศรษฐกิจและสังคมจะเป็นอย่างไร แต่หัวใจของทุกท่านล้วนมีความรักและห่วงใยต่อพระพุทธศาสนาอย่างไม่เสื่อมคลาย ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรีนะคะ ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อปรับปรุงระบบไฟฟ้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อปรับปรุงระบบไฟฟ้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรีโดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมปิฎกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรทวี กัลยาณมิตรปราณี กัลยาณมิตรเพียรใจ กัลยาณมิตรดารุณี กัลยาณมิตรไมตรีโรจนสินวิไล เป็นประธานกฐินในปีนี้ และมีท่านเจ้าภาพมาร่วมงานบุญครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยคณะประธานกฐินได้ตั้งริ้วขบวนเพื่ออัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่กัลยาณมิตรสาชนโลวิชากรติกุลจะได้เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรและนั่งสมาธิกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้ากฐินโดยคณะประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมทั้งน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความปิติยังความปลาบปลื้มในบุญให้แก่สาธุชนผู้มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งการจัดพิธีทอดกฐินในครั้งนี้คณะผู้จัดงานได้ใช้มาตรการในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้แก่ผู้มาร่วมงานบุญทุกท่านค่ะ ก็ต้องกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับกิจกรรมงานบุญในพิธีทอดกฐินสามัคคีที่จัดขึ้นณวัดต่างๆค่ะไปดูเรื่องราวของการแบ่งปันน้ำใจกันบ้างค่ะโดยทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายนะคะได้มอบถุงยังชีพจำนวน แปดร้อยสิบห้า ชุดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในประเทศกัมพูชาค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยพระวิเทศธรรมาภรณ์ประธานมูลนิธิธรรมกายมอบถุงยังชีพจำนวน แปดร้อยสิบห้า ชุดเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกว่า แปดร้อย ครัวเรือนในตำบลกอมเรียง ตำบลโอดา ตำบลบึงเรียง ตำบลตราง ตำบลตาแซน ตำบลตาเกลีย เขตอำเภอกอมเรียง จังหวัดพระตะบอง และคณะสงฆ์ในจังหวัดไพลิน ประเทศกัมพูชา ทั้งนี้นาวาเอกรัฐพลลุนพล หัวหน้าสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้รับการประสานจากหน่วยงานประสานชายแดนกัมพูชาว่า เนื่องจากเดือนตุลาคมเป็นต้นมา ได้เกิดมรสุมพัดผ่านเข้าในพื้นที่หลายครั้ง ทำให้เกิดฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก ท่วมบ้านเรือน และพืชสวนไร่นา ได้รับความเสียหายจำนวนมาก ประชาชนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ปัจจุบันขาดแคลนอาหาร เครื่องอุปโภค บริโภค และยารักษาโรค จึงขอความอนุเคราะห์ถุงยังชีพจากวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยดังกล่าวค่ะ และทางด้านผู้แทนวัดพระธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้มอบทานมอบธรรมให้แก่โรงเรียนวัดกลางคลองสาม เพื่อส่งเสริมมาตรการการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ นายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกพร้อมคณะได้ลงพื้นที่มอบทานมอบธรรม มอบนมกล่องส่งแรงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อสุขภาพกายใจที่แข็งแรงจำนวน สามพันหกร้อย กล่อง ให้กับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนวัดกลางคลองสาม ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนองตามพระดำริ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และสนองตามนโยบายฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ด้วยความห่วงใยส่งแรงใจ ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบในสถานการณ์โรคระบาดสู้ภัยโควิด สิบเก้า โดยวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก และผู้มีจิตอันเป็นกุศล มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการมอบสิ่งของผ่านเครือข่ายบวร คือบ้านวัดโรงเรียน เพื่อผ่านพ้นสถานการณ์โรคระบาดไปด้วยกัน ด้วยการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันและกันค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะ Boon News มีสถิติ สิบ อันดับแรกภายในประเทศ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่ได้รวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เพื่อสร้างกระแสทานที่ชุ่มเย็นให้ปกคลุมผืนแผ่นดินไทย ไปติดตามกันนะคะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับหนึ่ง จังหวัดสระบุรี อันดับสอง จังหวัดขอนแก่น อันดับสาม จังหวัดเลย อันดับสี่ จังหวัดนครพนม อันดับห้า จังหวัดมหาสารคาม อันดับหก จังหวัดบุรีรัมย์ อันดับเจ็ด จังหวัดสกลนคร อันดับแปด จังหวัดอ่างทอง อันดับเก้า จังหวัดบึงกาฬ และอันดับสิบ จังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง แก้วภูธรแปด อันดับสอง นครหลวงสิบสี่ อันดับสาม นครหลวงสิบ อันดับสี่ นครหลวงหนึ่ง อันดับห้า นครหลวงหก อันดับหก นครหลวงสิบหก อันดับเจ็ด นครหลวงเก้า อันดับแปด นครหลวงสิบเจ็ด อันดับเก้า นครหลวงสิบสอง และอันดับสิบ นครหลวงสิบเอ็ด และสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรับชมและอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นในต่างแดนเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดงานบุญพิธีทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าพระครูโสติธรรมวิเทศรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและได้บรรยายธรรมก่อนที่พระมหาด็อกเตอร์สมบัติอินทปัญโยจะได้บรรยายธรรมเรื่องอานุภาพแห่งบุญกฐินจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสพร้อมทั้งได้ร่วมกันรับชมวิดีโอของพระวิเทศภาวนาจารย์และพระวิเทศภาวนาธรรมซึ่งท่านได้เมตตาให้โอวาทอันทรงคุณค่าส่วนในภาคบ่ายคณะประธานกฐินประธานรองคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินบรมจักรพรรดิเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีโดยประธานกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม คือกัลยาณมิตรละออง กัลยาณมิตรอมร กัลยาณมิตรอมราบรรจงสิริ และกัลยาณมิตรวิทย์เมฆดี ส่วนประธานกฐินบรมจักรพรรดิคือกัลยาณมิตรพร กัลยาณมิตรลินดา ปรีดานนท์ จากนั้นเป็นพิธีทอดกฐิน โดยกัลยาณมิตรธนวัฒน์หอสุวรรณได้กล่าวคำอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรอมราบรรจงสิริ กัลยาณมิตรลินดา ปรีดานนท์ กัลยาณมิตรพร ปรีดานนท์ นำกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่พระมหาด็อกเตอร์สมบัติอินทปัญโย ทางด้านพระครูโสติธรรมวิเทศได้กล่าวรับพเดียงสงฆ์ พระมหาด็อกเตอร์สมบัติอินทปัญโยกล่าวคำอัปโลกกฐิน นอกจากนี้คณะประธานกฐินยังได้ถวายดอกไม้ ปัจจัย และรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายไทยธรรม และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ในโอกาสนี้พระครูโสติธรรมวิเทศได้กล่าวขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับผู้มาร่วมงานในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้กล่าวถึงการจัดพิธีทอดกฐิน ซึ่งเกิดขึ้นได้ยาก ทั้งเป็นการได้ถวายสังฆทาน จึงนับเป็นบุญยิ่งใหญ่ และปัจจัยบริวารกฐินยังได้นำไปสร้างวิหารทาน คืออาคารปฏิบัติธรรม ผู้ถวายจึงได้บุญทับทวี จึงเป็นวันที่ต้องจดจำ เป็นวันที่ต้องปลื้มไปตลอดชีวิต เพราะว่าเป็นการทำบุญที่ทำได้ยากยิ่ง เป็นบุญที่ทำถูกต้องตามหลักวิชาค่ะ เช่นเดียวกันกับทางวัดพระธรรมกาย ดี ซี ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้จัดพิธีทอดกฐินบรมจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชน สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และสวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน และตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน เคลื่อนขบวนอัญเชิญเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดใจนิ่ง กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ในพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐิน ซึ่งมีท่านประธานคือ กัลยาณมิตรมนกนิษฐ์ ขัตติยากรจรูญและครอบครัวนำกล่าวคำถวายโดยกัลยาณมิตรชุนตัน และกัลยาณมิตรโรเจอร์หยางเป็นผู้แทน นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม โดยกัลยาณมิตรสว่างจิตแม็กไวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยกัลยาณมิตรรวินชินวงศ์และกัลยาณมิตรอุเทนมาลีวัฒน์เป็นประธานนำกล่าวพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรพัฒนพงศ์และกัลยาณมิตรสุริสาพุ่มทิมเป็นประธาน จากนั้นประธานกฐินคือกัลยาณมิตรมนกนิษฐ์ขติยากรจรูญได้กล่าวเปิดใจ และกล่าวขอบคุณผ่านทางระบบออนไลน์ในโอกาสนี้พระมหาสงวนสุริยวังโสท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรอันเป็นสิริมงคลแก่สาธุชนทุกท่านก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะพระภิกษุสงฆ์จำนวนห้ารูปด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะยังเป็นฤดูการทอดกฐินสามัคคีค่ะวันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ถึงกำหนดการพิธีทอดกฐินสามัคคีที่จะจัดขึ้นณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาฝากค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมสั่งสมบุญใหญ่มหากาลทานหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวพิธีทอดกฐินสามัคคีณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกำหนดการดังนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมจะมีพิธีทอดกฐินสามัคคีหนึ่งแห่งได้แก่วัดแม่ลายเตียนอางจังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจะมีพิธีทอดกฐินสามัคคีทั้งสิ้น สิบ แห่งได้แก่ หนึ่ง วัดหนองกินเพนจังหวัดอุบลราชธานี สอง วัดแม่สนามจังหวัดเชียงใหม่ สาม วัดห้วยตองสักจังหวัดเชียงใหม่ สี่ วัดหนองไผ่ล้อมจังหวัดปราจีนบุรี ห้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว หก ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี เจ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธรจังหวัดยโสธร แปด ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตงจังหวัดยะลา เก้า ศูนย์อบรมเยาวชนคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีและ สิบ ศูนย์อบรมเยาวชนปัตตานีจังหวัดปัตตานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สาม สำหรับพิธีทอดกฐินนั้นค่ะถือว่าเป็นกาลทานที่มีอานิสงส์มากนะคะดังนั้นอย่าลืมชักชวนกันไปทอดกฐินในทุกๆวัดทั่วไทยนะคะเราต้องช่วยกันอย่าให้มีกฐินตกค้างค่ะและสำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะยังคงเน้นย้ำมาถึงคณะพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมที่ศูนย์ทั้งภายในและต่างประเทศให้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในทุกกิจกรรมงานบุญทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝากนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตาม Boon News ได้ทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube ค่ะ Boon News Channel ส่งข่าวมาให้เผยแพร่ได้ทางอีเมลค่ะ ที วี ดี เอ็ม ซี นิว แอท จีเมล ดอท คอม ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อัปปะมะโตหิชายันโต ผู้ไม่ประมาทย่อมถึงสุขอันไพบูลย์สำหรับวันนี้ดิฉันปาริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ทุกท่านต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนท่านชาย ร่วมบวชในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บวช ทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบอายุพระพุทธศาสนา เปิดทางสวรรค์และพระนิพพาน ให้กับตนเองและทุกคนบนโลก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บวช ดอท คอม